อ๋อนี่ผู้ใหญ่เลยครับอ่าผู้ใหญ่ครับอ่าผักตบชวาที่ลงมาตรงเนี้ยอ่ามีช่วงระยะเดือนไหนครับแล้วปัญหาเกิดจากอะไรมีหน่วยงานไหนมาดำเนินการช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับ
คือ สวะนะครับที่ไหลลงมาเนี่ย ก็จะมีช่วงเดือนกุมภามีนาเมษาเป็นช่วงที่ทาง น้ำเค็มจะขึ้นมา ทางด้านบนชลประทานก็จะระบายน้ำลงมาเพื่อผลักดันน้ำเค็มสวะก็จะตามลงมาเป็นวัฏจักรทุกปีครับอย่างเงี้ยเป็นปี
แล้วแล้วเรือนี่เรือผ่านไปมาได้ไหม
หนาแน่น ก็เป็นอุปสรรคอย่างมากสำหรับผู้ใช้สอยทางน้ำสำหรับเรือ โดยสารเรือหาปลาเรือสินค้า เรียกว่าก็ หายไปเลยแทบจะหายไปเดินทางยากครับเป็นที่ลำบากน่าจะมีควรการมีการแก้ไขอะ
แล้วตรงนี้เคยมีหน่วยงานในจังหวัดหรืออะไรมา
ทางระดับจังหวัดไม่มีนะมีไม่มี เป็นลักษณะเหมือนคุยกันได้นะคุยปัญหาแต่มันถึงขั้นแก้ไขเอาปัญหาไปแก้ไขไม่มี
ก็คือปล่อยให้สวะไปเองแล้วไม่มีการเอาสวะเนี่ยมาทำเป็นพวกอ่าสินค้าโอท็อปอะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับที่ว่ามาเก็บ
ทางอบจเนี่ยเคยมาขอผม ขึ้นที่เขตเขตหมู่บ้านเนี่ยมาเอาเรือมาตักตักแล้วไปทำปุ๋ยชีวภาพ ในในได้ระยะหนึ่งแต่ ผลปริมาณสวะกับการกระทำมัน มันมันไม่ไม่เหมาะสมอ่าไม่สัมพันธ์กัน
มันไม่สัมพันธ์กันนะ อืม
แต่ก็ได้ ทำแค่แบบช่วงระยะหนึ่ง
อืม
ครับ คือเอาไปได้ผลแต่ปัญหา ไอ้สวะจะหมดไปจากแม่น้ำท่าจีนมันคงเป็นไปไม่ได้
คงเป็นไปไม่ได้
ครับคือคือปัญหาที่แท้จริงมันต้องแก้ทั้งเป็นลุ่มน้ำทั้งลุ่มน้ำท่าจีนเป็นโครงการระดับประเทศ
คือตรงนี้ไหลลงมาจากแม่น้ำนครชัยศรี
นครชัยศรีนะ จริงๆแล้วเลยพฤษภาขึ้นไปแล้วก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบนหมดตอนนี้ก็จะไม่มีเลย
ครับแต่ตรงนี้ที่เยอะคือช่วงนี้เมษานี้
ช่วงช่วงนี้ว่ามีนาเมษาเนี่ยเดี๋ยวฝนฟ้าลงก็จะหายไปเอง หายไปเองก็จะไปเป็นปัญหาอยู่ข้างบน
ด้านบน
ด้านบนครับ
ของทางจังหวัดนคร
ครับวันที่สี่ เนี่ย ก็ปัญหาใหญ่นะ จริงๆแล้ว ภาครัฐบาลมากเลยนัก วิชาการนักการเมืองก็น่าจะลงมาแก้ปัญหาร่วมกัน ระดับจังหวัด
ขอบ
แต่ละจังหวัด มันลอยไปลอยมาเนี่ย เดี๋ยวก็ไปเยอะที่นู่นเดี๋ยวไปเยอะที่นี่ ครับ
โอเคขอบคุณมาก บอกพี่มาใกล้ๆนะปล่อยให้สัมภาษณ์หน่อยนะ ติดอีกหน่อยหนึ่ง ติด